หกสิบแปด เด็กพัทลุงรวมพลังสร้างสรรค์สานฝันสู่อนาคตที่สดใส วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ลำดับแรกดิฉันขออนุญาตแนะนำผู้ร่วมแถลงข่าวทุกท่าน เริ่มจากท่านแรก ท่านปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะ ท่านสมชายอินปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงค่ะ นางภัครดาเทียมสมบัติ รองศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุงค่ะ ท่านวุฒิไกรเลือดแป้น รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่งค่ะ ท่านสุภเชษฐ์ กาญจนมณี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง นางอุไรพรหมปาน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุงค่ะ ท่านสิริวัฒน์รักษกุล ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดพัทลุงค่ะ ท่านแวอูเซงอาเกะ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดพัทลุงค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญท่านปรีชานวลน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เปิดการแถลงข่าวและดำเนินการแถลงข่าวได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับก็เรียนท่านรองนายกองค์การบริหารจังหวัดพัทลุงทั้งสองท่านนะครับท่านรองผอเขต ทั้งมัธยมประถม ทั้งสองทั้งสามท่านนะครับ ท่านรองผอสปรนะครับศูนย์การเรียนรู้นะครับ ท่านรองศึกษาธิการจังหวัดนะครับท่านผออาชีวะ อาจจะขอทุกท่านนะนะแล้วก็ท่านพี่น้องสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเนื่องจากวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะครับท่านมีภารกิจ ที่กรุงเทพมหานครนะครับก็มอบให้ผมนะครับวิจารณ์น้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็มา ร่วมแถลงข่าว โครงการจัดค่ายเปิดนักเรียนภาคฤดูร้อน ปีหกสิบแปดนะครับก็ ยินดีเป็นเกียรติและก็ชื่นชมนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ได้จัดสรรงบประมาณจัดค่าย เอาให้น้องๆลูกๆหลานๆนักเรียนช่วงปิดเทอม นะครับมาเข้าค่ายเรียนรู้เพิ่มทักษะ ในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองถนัดนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองก็มีความอบอุ่นใจ เพราะช่วงปิดเทอมถ้าลูกอยู่ที่บ้าน ก็ไปสวนไปเล่นปีนต้นไม้ ไปขี่รถซิ่งไปเล่นน้ำไปตกปลาไปยิงนก ซึ่งก็พ่อแม่ทุกคนก็มีความเป็นห่วงลูกหลานโดยเฉพาะเด็กระดับประถมศึกษา นะครับ แต่พอมีค่ายนิทานอบจ ให้เด็กได้มีโอกาสมาอยู่ร่วมกัน มาใช้ ชีวิต อยู่ร่วมกันจากหลากหลายโรงเรียน จากหลากหลายพื้นที่หลายๆหมู่บ้านมาเจอกัน ฝรั่งเขาคิดก็ทำเรื่องนี้มาตั้งนมนานแล้ว นะครับให้เด็กได้มาศึกษามาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนมารับทักษะความคิดที่มันหลากหลายที่มันสร้างสรรค์ที่รังสรรค์ ในสิ่งตัวเองชอบตัวเองถนัด นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ที่ทางท้องถิ่นโดยเฉพาะอบจพัทลุงนะครับให้ความสำคัญ ปัจจุบันนี้ครับโลกก็มีการเปลี่ยนแปลง โลกก็มีการเรียนรู้ โลกมีการพัฒนา โลกมีความหลากหลาย เด็ก คนไทย ก็มีความเก่ง มีความรู้มีความสามารถที่ทัดเทียมกับเด็กทั่วโลก ดูจากการไปสอบแข่งขันทักษะทางวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ เด็กไทยไม่ด้อยกว่าเด็ก ใดๆในโลกนี้ เพราะอะไรครับเพราะเด็กไทยตอนนี้เขามีการจัดระบบการเรียนรู้ให้เด็กได้มาใช้ชีวิตร่วมกันเพิ่มทักษะการคิดเป็นทีมกัน ตอนนี้อเมริกาเขาพัฒนาเรื่อง เอ ไอ ปัญญา มาใช้เพื่อที่จะให้เด็ก รุ่นใหม่ ใช้โปรแกรมประโยชน์ที่เขาคิดมาแล้ว ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการ ลดปัญญาเด็กในการคิด เพราะทำอะไรก็ป้อนโปรแกรมอย่างเดียวซึ่ง เอ ไอ ก็มาจากมนุษย์เป็นคนทำข้อมูล ผมถามว่า ใช้ได้ทุกเรื่องไหมไม่ทุกเรื่อง เร็วไม่เร็ว เดี๋ยวนี้เด็กเขียนโครงงานโปรแกรมครับ ของราชการจะเขียนโครงงานก็กดปุ๊บเดียวใส่ไปแล้วมันวิเคราะห์ให้เรียบร้อย แต่ที่ความจริงโลกมันเปลี่ยนทุกนาทีนะ นะครับทุกนาทีในการเปลี่ยนแปลง เหมือนระบบนำทางขับรถเส้นทาง เขามีการพัฒนาเขามีการซ่อมบำรุงมันก็พาไปตรงนั้นแหละมันก็ชนอยู่ตรงนั้นแหละมันไม่ได้ปรับปรุงตามโลกปัจจุบันสมัยปัจจุบัน เพราะฉะนั้น เอ ไอ ปัญญาดีไม่ดี แต่ยังไม่ติด เอ ไอ ปัญญาเช่นกันกับการเข้าค่าย เอาเด็กมาฝึกต้องให้เด็กคิดได้เป็นให้เด็กแสดงออกในสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็ดูพฤติกรรมเด็กว่าเด็กคนไหนอยู่ในค่าย มีแวว มีคุณลักษณะน่าจะส่งเสริมต่อ ไม่ว่าจะเป็นค่ายภาษาอังกฤษค่ายการศึกษา ค่ายการออกกำลังกายค่ายการแสดงค่ายอาหารทุกค่ายครับ ฝากดูว่าถ้าเด็กเขามีทักษะเด็กเขามีแนวคิดเด็กก็แสดงออกแล้วก็ช่วยส่งเสริมต่อเพื่อให้เด็กไปทางที่เขาชอบไปได้ ทุกวันนี้เด็กไทยเรียนหนังสือ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะทำตามเพื่อนตามแนวคิดตามเพื่อนว่าเพราะตัวเองไม่ค่อยเจอกัน เด็กถ้าเขาค้นตัวเองเจอได้ครับก็สามารถที่จะไปต่อเข้าสู่ความสำเร็จได้ ค่ายของฤดูร้อนครับเป็นส่วนหนึ่ง ในการเฟ้นในการค้นในการดูในการหาเด็ก ที่มีความสามารถแต่ละด้านแต่ละด้านเราเอามาส่งเสริมกันนะครับ พัทลุงเป็น จังหวัดที่ น้องๆมีทักษะในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านของการเรียนหนังสือ นะครับ พัทลุงนะครับเด็กจะเรียนเก่งจะเป็นหมอจะเป็นผู้ว่าจะเป็นเยอะมากนักกีฬาก็เด่น เป็นนักกีฬาทีมชาติได้เหรียญทองก็หลายประเภท การแสดงก็เด่นมโนราหนังตะลุง ต่างๆทุกอย่างมีความเด่นในตัวหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ครูที่ทำค่ายทุกค่ายนะครับว่าท่านช่วยกันดูดิว่าเด็กคนไหนบ้าง ที่เขามีทักษะที่มีความเก่งอยู่ในตัวที่สามารถจะพัฒนาส่งเสริมต่อยอดได้ นะครับก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสน้องๆมาใช้ชีวิตเจ็ดแปดวันอยู่ในค่ายด้วยกัน สิ่งสำคัญครับ ตัวนี้เขาต้องการให้เด็กมีความคิดหลากหลายร่วมกันท่ามกลางความคิดหลากหลายที่ว่าได้ ค่าย ฤดูร้อน ก็เป็น ส่วนหนึ่งเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ทำให้เด็กได้มาหลอมกัน มาจากต่างพ่อต่างแม่ต่างพื้นที่ต่างโรงเรียนต่างความคิดมาหลอมแล้วไปกันได้ นะครับนี่ก็คือถือว่าเป็นการ พัฒนาทรัพยากรบุคคล นะครับผมดูจักรยานขาไถครับก็เด็กอายุสี่ห้าขวบมาเล่นผมว่าทำไมต้องเด็กมาเสี่ยง เราไปสอบถามผู้รู้ก็ว่าคือเอาเด็กมาพัฒนาความคิด ให้เด็กรับผิดชอบเด็กกล้าทำกล้าคิดกล้าตัดสินใจ ก็เช่นกันครับทุกอย่างทุกวันนี้เด็กอยู่ในครอบครัว ไม่ได้เจอเพื่อนเจอแต่คุณพ่อคุณแม่ทุกวันทุกวันแล้วก็ไปโรงเรียนกลับไปบ้านโรงเรียนความคิดเด็กก็จะไม่กว้างเท่าไหร่ นะครับแต่สิ่งที่น่ากลัวพอเด็กหลากหลายปั๊บพอความคิดหลากหลายเด็กก็จะโตเร็วความคิดไปเร็วก็ขาดเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและก็ความรับผิดชอบต่อคุณพ่อคุณแม่ครูอาจารย์ แต่ก็จะหลงความคิดแต่ละข้อนี้กูเก่งแล้วกูแน่แล้วกูไม่แคร์ใครแล้วกูไม่ยุ่งกับในสังคมนี้แล้วแต่ก็จะทำให้ไปอีกทาง ซึ่งเด็กเหล่านี้ก็ต้องระวัง เด็กคนไหนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความเก่งกล้าสูงเราก็ต้องปรับตรงนั้น ถ้าไม่ปรับครับบุคคลเหล่านี้ต่อไปโตขึ้นมาก็จะมีความแข็งแข็งกร้าวแข็งกระด้างต่อโลกต่อสังคม เป็นผู้นำขึ้นมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ หลายหลายท่านนะครับเป็นสส เด็กหนุ่มๆแต่ความคิดก็ไปอีกแบบ เขาไม่ฟังคนเฒ่าคนแก่ก็แล้วก็ใส่ใส่ใส่เลยทำให้สังคมแปลกแยกแตกแยกกันไปอีก นะครับดังนั้นฝากนะครับอาจารย์พัฒนาเด็กให้อยู่เป็นกลางนะครับสิ่งสำคัญคืออยากให้ ท่านสอนเด็กมีความรับผิดชอบตรงต่อเวลามีวินัยรับผิดชอบเคารพ การตัดสินใจของคนอื่นด้วยอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับนี่คือคือความสำคัญตรงนี้นะครับ อีกอย่างนะครับเด็กทุกวันนี้ ติดเกมมาเยอะมาก พอมาอยู่ในค่ายเด็กก็จะไม่ได้เวลาเล่นเกมก็เป็นส่วนหนึ่งลดปัญหาของเด็กๆที่พ่อแม่เป็นกังวลนะครับก็ขอ ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสสร้างแนวทางให้กับเด็กได้พัฒนาไปข้างหน้าก็ต้องขอบคุณชื่นชมยินดีกับ ท่านนายกรองนายกผู้บริหารราชการทุกท่านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่มีแนวความคิดวางรากฐานโครงสร้าง ให้เด็กได้มีโอกาสมาอยู่มาพัฒนามาเพิ่มทักษะการเรียนรู้ ขอบคุณคุณครู วิทยากรประจำค่ายที่สละเวลาของท่านช่วงฤดูร้อนช่วงปิดเทอมช่วงซัมเมอร์ ท่านก็น่าจะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนแต่นี่ก็ท่านเอาเวลามาอยู่กับเด็ก เพื่อที่จะให้เด็กได้เรียนรู้กันตรงนี้ก็เป็นการเสียสละของครูอาจารย์เช่นกันครับ พอดีปิดเทอมท่านครูก็จะจองไปไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้ไปตากอากาศไปพักผ่อนแต่ว่าสรุปก็คือเรามา ให้ความรู้กับเด็กก็ถือว่าต้องขอบคุณคณะครูที่สละทุกท่านนะครับขอบคุณทาง พี่น้องสื่อมวลชน นะครับที่ช่วยกันถ่ายทอดช่วยกันประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆที่มีในพัทลุงให้คนทั้งประเทศทั้งโลกได้รู้ว่าเราทำอะไรกันบ้าง องค์การบริหารจังหวัดทำอะไรบ้างให้กับเด็กๆให้กับ สังคมในครั้งนี้นะครับก็ขอให้การจัดกิจกรรม ค่ายฤดูร้อน นะครับได้มีกันอย่างต่อเนื่องและก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี นะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนค่ายด้วยก็จะไปด้วยดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน นะครับก็คิดว่า วันนี้นะครับเดี๋ยวกระทั่งท่านรองขอเขตทั้งสามทั้งมัธยมทั้งประถม ทั้งศึกษาทั้งสปล ก็จะมีโอกาสพูดแนะนำกันสิ่งทุกอย่างนะครับขอบคุณท่านผู้ความทุกท่าน ที่ตั้งใจฟังกันอย่างดียังไม่หลับในตอนเช้า ที่ได้ช่วงบ่ายโมงหลับแน่นอน นะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอการเดี๋ยวผมไปจุดต่อครับขอบคุณมากครับ